เขาครัว เขาครัว มานี่พ่ออยู่นี่ มาพ่อกลับมาแล้ว มานี่ พ่อกลับมาแล้ว
ว้าว
เขาครัว
เดี๋ยวเดี๋ยวบักเจ้าบักเจ้า กูว่าแล้ววะ โอ้ยอีควายอีควายกูว่าแล้ว หัวหิน ควาย ควาย อีควายจับไปละจับจับละจับ โอ้ย โอ้ขัวมึงก็ได้ ดีๆบักเจ้า
เขาเสียมือมาหัน มาใส่เนี่ย หนึ่งสองสาม สี่พี่เจ้าคน
ฮะ
อุ้มมาให้กับบ้านเนี่ย เออ เอา
ช่วยกันอยู่
ช่วยกันเด้อ เออได้
โคตรหนัก
เอออุ้มแบกกันสิ
โคตรหนัก
เออ
แบกช่วยกันมาช่วยกัน
อย่าเพี่
อุ้มไป
เฮ้ยอย่าไปต่อยกับมันหรอก
เอออุ้มไปอุ้มไป
ไปไป
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปคน
ให้ คุณจับขาคุณจับหลัง เราต้องมา เออ อู้ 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 จับให้มันทำกันเด้อ ปล่อยมันบ่ได้เดี๋ยวมันแลน อู้ อุ้มไว้อุ้มไว้ <laughs> รุ่นนี้แหละครับ พอมันได้หลุดแล้ว พอมันได้หลุดเทียหนึ่ง มันจะเป็นอีกแล้ว อันนี้คือ ตัวนี้ผ่าน คิว ซี แล้ว ต่อไปก็คือโอ้เราตายเราตกจากกล้องเลย บอกผมคิดว่ามันจะไป
โอ
มันจะไปมัน้กลับบ้าน มันมันตอดมา
โอ้
เห็นไหมมันยากได้อีกละ เอามันไปเข้าบ้านหลังบุรีได้
เอา ไม่ไหวแล้วจับปากเลย
เอาเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกัน
ไปจับปากไว้กินแล้ว
เออจับปากไว้
จับปากไว้แล้วสั่น
จับปาก
หมอน่ะจับปากไว้แล้วสั่นมันสิกัดบ่ลูก
เอายกยกขายกกระมงเออ ช่วยกัน ช่วยกันมากะ มันยากตัว
จับปากเลย
จับปาก อยู่เฉย เออ เสียแรงงานเด็กมาดิโอ้โห มันกัดมา มันกัดมา เออวางลงเลยเดี๋ยวมันแล่นเข้าบ้านเองมาดิ
ไอ้เมียนอยู่บ่
อ่าถึงบ้านแล้ว
โอ้ตึงขนาดว่ามาฮอดก็ได้ อีขวมึงไปเลย
กับพี่มึง
เข้าไปลูก
มาวางลง ไป
โอ้
ขอบคุณมาก ไอ้ ไอ้ติป
ว้า โอ้ ย
ยกเขาบ้านปะ
เอายกเข้าบ้านลูกยกเข้าบ้าน อ้าว
เอาไปแบ่งกัน
ว้ายปักเจ้าปักเจ้าว้ายปักเจ้าปักเจ้าแล้วปักเจ้าว้าย โอ้ปักนี้ปักนี้อันตราย เฮ็ดได้ระบาดเนี่ย
เข้าไปเข้าไป เออว่าเป็นไหนเงินนะมันดีใจไปแล้วเดี๋ยวเงินแล้วไปแล้ว
ว้ายอีเตยสิกินอะไรมา